ตอนนี้เรายังอยู่บนชั้นที่5นะครับ <laughs> ตอนนี้สามเณรกำลังหิวข้าว
หิวข้าวนะ
กำลังหิวข้าวเพราะว่า เวลาตอนนี้ก็9 โมงตรงนะครับ
9 โมง นาฬิกามันค้างเลย
ไปที่มีไก่ปะคะ
โอ้ในที่สุดเราก็เจอทางลง หลังจากที่
ได้ทุกทางครับ
ได้ทุกทาง
ซอกหามานาน
ขึ้นไปสู่เจอของดีครับ
นะ
จะมีของดี
ของดีเลย
ทางการความลับครับ
ว่าจะเป็นตรงกลางกับคน
ต้องขึ้นไปดู
ตรงกลางจะเจอของดี
ทางตัน หน่วยนี้
มวยเด้
ได้ดี
7 ชั้น
มาขึ้นไปดูวิวตรงนี้แป๊บนึง
ออกกำลังกาย
ที่ต้นเช้า จะเป็นเลือดให้กินกว่าอันนี้ก็ได้ จะทะลุลงบนนี้หรอก
แต่เลขกันลูดลงเลยนี่
รูดลงอันนี้
กระโบมีติ๊กเต่านี่
ป่ามากเลยโอ้ยเสียงจำดาบ โอ้ย คือนอนบนนอนดิ ส่งไป
มูลกาลูดลงได้ต่อไปลูดเลย นี่เหมือนลูดเลย